ดี เจ right now. เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว
ครับก็มาอีกแล้วมาเลย คิดเถอะขอร้องคิด ก็ได้ตังค์เหมือนเดิมนะครับ เบื่อมากเลยค่ะ งั้นบ๊ายบายครับผมครับ สวัสดีครับอ่ะมาอันนี้ก็ต่อเลย นะครับเมื่อกี้ก็จับไปนะครับนี้ลงสามครั้งรวดๆเหมือนเดิมครับ แต่อันนี้ครับผมจะลุ้นให้ได้ ก็ได้ตังค์เหมือนเดิมนะครับ งั้นก็เดี๋ยวมานะครับไปอีกรหัสหนึ่งก่อน สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเพจมองครับ ลุ้นเลย ก็ได้ตังค์เหมือนเดิมนะครับงั้นบ๊ายบาย